เอาละกลับมารีวิวกันต่อในซีรีส์สุดท้ายไม่ใช่ในกระบอกสุดท้ายของซีรีส์ Skeleton นะครับก็คลิปนี้จะเป็นการรีวิวอยู่ในปืน M1887 นะครับสำหรับสเปคก็เป็นสเปคอัปเกรดมาแล้วนะก็คือจะมีกระสุน 12 นัดนะครับสำหรับการเล่นปืนลูกซองนะเรามาดูไอเทมที่เราแนะนำกันดีกว่า นะผมจะใช้เป็นหน้ากากที่เป็นบวก damage กับ defense นะครับให้ตัวละครเราได้ถึกขึ้นหน่อยละกัน แล้วก็ในเรื่องของหัวกระสุนนะครับผมก็จำเป็นต้องสละเจ้าหัวกระสุน Full Metal Jacket นี้ออกไปนะครับเพื่อทำการรีวิวคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับการเล่นปืนลูกซองนะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยและสำคัญเอาซะมากๆนั่นก็คือหัวกระสุน แม่นยำนะครับก็คือ Hollow Point นั่นเองนะครับนี่เลย ฟับจวบ มาแล้วนะครับหัวกระสุนแม่นยำตัวนี้นะครับ Accuracy up พลังโจมตีลดลง 10เอาละหาห้องอ๋อเรามีห้องอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของฉายานะครับผมแนะนำให้ใส่เป็นฉายาไซ4นะครับ จริงๆผมลืมเปลี่ยนตอนนี้ผมใส่ด้าน4อยู่ผมเบอร์ผมขอโทษ ผมเบอร์ครับผมเบอร์ เดี๋ยวแก้เบอร์ก่อนแก้เบอร์ก่อนเขินเลยเขินเลย นะฮะแนะนำให้ใช้เป็น macro ของX Mouse ฮะจะได้โดนแบนเราเล่นเราเล่น
<laughs>
นะสับสดครับสับสด เอาไว้ให้พวกมีปมด้อยมันใช้กัน จึบชึบชึบชึบ QQ นะ QQ 31แล้วแต่อารมณ์ โอ้โอ
อยากเมื่อยนิ้วก็31ครับ
ทีนี้มันมีอยากอะไรนะ
ฮะ
อยากอะไรนะ
อยากเมื่อยนิ้วก็31
อยากไม่เหนียวก็31จริงๆ QQ มันก็เมื่อยนะ
อ่าฮะ เมื่อยหน่อยหน่อยพี่
เมื่อยทุกปุ่มอะนะ อยากเมื่อยนิ้วก็31อยากเก่งก็สับสด
เอาง่ายอยากเมื่อยนิ้วก็
อยากง่อยก็มาโค
<laughs>
อยากเป็นง่อยมาโคเลยครับไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมาก็คลิกอยู่แค่ปุ่มเดียวนะโอ้ย ถึงแม้ว่าต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพการใช้งานมาโครมันก็จะดูดีก็เถอะมันจะยิงออกมาได้ผลตอบรับที่โอเคนะฮะในการคิวเอยความไวเอยนะฮะแต่ว่านะ
โกงไหมอะถามแค่นี้
ไม่โกงหรอก โกงได้ไง ตังก็ตังผม เด็กเอ้ยเด็กดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะจูบกันอุ้ยเยอะเหลือเกิน ยอมไปก่อนเดี๋ยวไปล้างแค้นทีหลัง
โอ้ยแม่ง
ลูกซองคลิกขวาตบได้นะคุณผู้ชม หลายคนชอบลืมไปอุ้ยเกิดอัดหน้าเลย กูจะร้องไห้แล้วโอ้โหสาดเป็นข้าวสารเลย
โอ้โห ความมันของด่านนี้คือโดดเจอพี่
เอาละ ต้อง แล้วฝั่งนู้นมันมี3ตัวไอ้เกอร์ มันเข้ามาไม่หมด
ตอนแรกมันมีสี่นะพี่ โอ้ยเฮียอันนี้ไงมาแล้วตัวที่สี่
โอ้โห
ทันยังไงก็ทัน
โอ้ไม่ตายโอ้ผมกากเองอะจังหวะเมื่อกี้ผมบอกเลยผมกากมาก ไหนนะแก้กากกันแก้เขินกัน
แกเขิน
แก้เขินกันเขินเลยตอนนี้ เขินแล้ว
<laughs> เอ้ยอยู่ทางนู้น โอ้ฟ้า
ตอนนี้ต้องแก้เขินแล้วฮะ
อ่าโพกแม่ง
อียัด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 
โอ้โห
โอ้เจ็บขาอยู่
โอ้ย
เมื่อกี้ผมยิงค้างแล้วก็สับๆนะฮะให้มันได้ความเร็วสูงสุดนั่นแหละ แต่ถ้าเอาแบบเอาแม่นจริงผมก็จะยิงทีละนัดให้มันชัวร์ดีกว่า เนี่ยไม่ต้องรีบครับ อันนี้ผมเอาไวครับผมก็จะยิงค้างเอาไว้ฮะแล้วก็สับปืนอย่างเดียวครับ ผมหมดฮะข้อเสีย เอาใส่แค่นี้พอนะฮะ3 นัดเพียงพอต่อการใช้งาน1ชุดนะครับโอเคครับหมด ต้องโหลดครับ ยัดให้เต็มครับรอบนี้มีจังหวะนานๆยัดให้เต็มครับโอเคครับได้9 นัดก็9 นัดฮะ แค่ไหนแค่นั้นมีจังหวะค่อยโหลดครับ ตอนนี้มีจังหวะครับโหลดฮะ โอเคโหลดเสร็จแล้ว ยิงไม่ได้อย่าตามครับมุมเสียเปรียบครับครับ โอเคจังหวะนี้โหลดฮะมีตัวเกิดข้างหน้าครับอ้าว
ผมว่าห้องนี้แม่งมี7 นิ้วแน่เลยพี่
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหไม่ตายครับคุณผู้ชม อุบะ4-4แล้วเยี่ยม วิ่งเข้าปืนเลยเต็มๆทางขวาไหมมีแต่วิ่งไปนู่นแล้วฮะวิ่งไปกลางแล้วโอเคผมเล็งรออยู่ฮะ
โอ้ยเยอะเยอะเยอะบ้านเยอะบ้านสอง
โอ้โห
กลางหนึ่งกลางหนึ่ง
โอ้
กลางกลาง
ขวา3ขวา2โอ้กลางตัว เดี๋ยวทำไมเหมือนได้ยินเสียงมีคนควักมีดข้างหลัง ระแวงไปหมด
โอ้ย
ฟับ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 ปั๊บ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  เนี่ยลืมพูดถึงเรื่อง pattern ลายปืนเลยเนี่ย จริงๆผมชอบดีไซน์ลูกซองนะผมมันมองว่ามันเหมือนเลือดมันไหลออกมาจากปืนอ่ะมันก็เฟี้ยวดีนะ
สวยครับสวย
แต่ผมไม่ชอบสีมันนั่นเอง
อารมณ์เดียวกับมีดไหม
ดีไซน์ออกมาดีแล้ว
ลูกซอง
อารมณ์เดียวไหมเหรอ พอๆกันนะ มีดดูเหมือนกับว่าแบบไปเปื้อนเลือดมาเลือดสีใสๆหน่อย
อืม อ๋อ
โอ้โหโอ้โหไม่ทันนะ
พวกมึงโอ้ ทำไมพวกมึงวิ่งกันแปลกๆวะ
มันวิ่งแบบลอยขาลอย
เออ
นี่ลงไป สวัสดีพ่อหนุ่ม โอ้โหเจ็บแล้วพ่อหนุ่มโอ้โห ระวังครับพ่อหนุ่ม
พวกเจ้าอุทิศตัวการสับลูกซองจนวิ่งลอยได้เลยใช่ไหมเนี่ย
สำเร็จวิทยายุทธแล้วเว้ย นี่
เออลมประมาณนั้น
นะฮะโหลดครับมีจังหวะต้องโหลดครับมีเสียงตีนครับ โหลดยิงครับ
เฮ้ยจริงๆห้องมีระเบิดเนี่ยพี่ไบ
โอ้เชิบเอามีเหรอโอ้
มี
ก็ลืมคว้าระเบิดเลยเนี่ยมาถึงก็สับมีดกับปืน
ปักเคมอตามทางมั้งเลยพี่ไบ ดักดัก
เอาระเบิดดีกว่าประสิทธิภาพ
<laughs>
ดุ้มๆกว่าเยอะ
แม่ง
โอ้โหมงหลุด เสียงกลางครับตัวหนึ่งอ้าวไปไหนแล้ว โอ้โหเกือบแล้ว
กูจะ
กำลังจะซองฟาดเลย โอเคเอาห้องใหม่กันดีกว่า
ไป
จริงเมื่อกี้ผมลืมเปลี่ยนฉายาด้วยแหละ ฉายาที่เหมาะกับการเล่นลูกซองก็จะเป็นฉายาสไนสี่นะครับเอาให้มันเร็วขึ้น ทานคู่กับวิ่งก็ได้นะครับ
พี่ไบค์เจอด่านแล้ว
โอ้ ใช้ได้ห้องเร็วไปไหนเนี่ย
This come
ไหนเอ่ย
นี่เลย
โอ้ yes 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 โอเค
เดี๋ยวผมรอ
เอาละครับ ขั้นแรกต้องหาที่ camping โอเคผมมองข้างหน้าไว้ โอ้เยี่ยม โอ้โหไม่ตาย โอ้ถอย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  โอ้ my god ตาต้องไวใจต้องนิ่งครับคุณผู้ชม มือไวตาไวใจนิ่งครับหัวใจสำคัญ โอ้โหยิงนิ่งเลยนอนนิ่งด้วย เมื่อกี้ยิงนัดแรกเข้าไปเต็มๆครับหิน
หิน
นี่ถ้าหินนับคิวได้นี่กูได้หลายคิวแล้วเนี่ย เป็นไงล่ะหมวกกระเด็นเลยนี่ไงเรา มือไวตาไวใจนิ่งครับคอนเซ็ปต์เดิมครับ นี่จังหวะไวก็ได้อยู่จังหวะไวก็ยิงค้างครับ เนี่ยฮะผมยิงค้างครับแล้วก็สับเอา จังหวะยิงไวจังหวะยิงชัวร์นะฮะอย่างเงี้ยผมยิงเอาไวครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะท่านผู้ชม ยิงค้างเอาฮะฝึกด้วยตัวเองดีกว่าครับ ยอมกากดีกว่ายอมให้คนดูถูกฮะ โอ้โอ้ โอ้เปลี่ยนมุมดีกว่าครับนี่แน่ วิธีการประยุกต์คิด เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
โอ้แม่งยิงซองแบบไม่สับ
อีโอ้ โอ้กำลังจะหวดแม่งไม่โดนบาโถ ปัจจปะคุม โอเคครับผมต้องหามุมหลบฮะ ตอนนี้เลือดเหลือ7ครับโดนแค่สะเก็ดก็อาจถึงแก่ชีวิตได้นะครับ คุณอาจตายได้คุณต้องระวังให้มากโอ้ผมเจอแล้วโอ้ผมเจ็บมากนี่กันละ อุบะ ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ผมอยู่ ซึบซึบ ซึบซึบ โอ้ชุดนี้ใส่บู๊เหรอ
บูพี่มันไม่มีหัวกระสุนยิงไกลไม่ได้ต้องหวดระยะประชิด
โอ้ย <laughs>
โคตรลำบาก เป็นด่านที่ผมนี่เดินอย่างเดียวเลยครับ
ด่านนี้ปิดระเบิดครับการใส่ฉายาระเบิด ข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือห้องแม่งปิดระเบิดทำให้มึงไม่ได้ใช้ระเบิดนั่นเอง เฮ้ยมาเซ่ ไอ้แมวน่ะปัง โอ้โหแม่งวิ่งปลอเลย พ่อหนุ่มลมกดปังขาแตก ปังเผื่อโดนหัวครับปังหิน นับคิวได้กูนี่เมฟเลย เป็นไงล่ะ200 เมตรใช้ระยะไกลก็เอาอยู่เอาเฮ้ยศูนย์หมดชิปหาย reload กัน ยัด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 จังหวะนี้ขอยัดเต็มฮะยัดเต็มเท่านั้น12 นัดครับครบครับ ครบแล้วพร้อมบูครับ
ผมเลือกด่านมาฆ่าตัวเองเนี่ยพี่ไป
ใช
<laughs>
่ โอ้ my god โอ้โห ไม่ตายอ่ะแล้วก็เป็นซ่าคนอื่นเขายิงอ่ะเยี่ยมไปเลย ระยะไกลเราพยายามโอ้โหเก็ยังไงเก็ยังไง
อีกตัวมึงตาย
เอา
<laughs> มุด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 พี่ไอ้ cover หน่อย
ตายครับตาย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 
โอเค 3 คิวด้วยมีด
เดี๋ยวโหลดครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยกระเด็นเลยมึงนัดเดียว
โอ้ยเกือบครับ โอ้โหระยะไกล สาดข้าวสารกันมันเลย เห็นแบบนี้นึกถึงแจ็คฮัมเบอร์เกอร์ ผมนี่จะกดค้างให้หมดแม็กเลยปุ้ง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 
พูดถึง Jackhammer นี่ น่าจะมีไอ้นี่นะ Jackhammer กล่อง
ย้อมเหรอ
เหมือน Barrett <laughs>
นั่นสิแจ็คแฮมเมอร์หายไปจากวัฏจักรวงจรโคจรไปเลย
นั่นน่ะสิ เป็นปืนที่ผู้คนลืม
บาเลตยังมีวนกลับมาบ้าง ผู้คนลืมจริงนะ
อืม
โอ้โอ้ โอ๊บ
โอ้ก็เดิน
บ้าเอ้ยให้ตายเซ่ นี่ผมเจอเหยื่อแล้วผมจะลูกซองไปอ้าวเหยื่อนอนแล้ว เป้าหมายของภารกิจในคลิปวิดีโอนี้ นะฮะคลิกขวาคิวสำเร็จ1ครั้ง
เป็น mission ที่เราตั้งเองอะไรประมาณนี้ไหม
แม่งเอ้ยพลาดตบลมเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว คลิกขวาคิวสำเร็จ1 ครั้งนะฮะ
อุ้ยอุ้ยซองนี้สวยพี่ไบร์ท
โอเคครับผมเจอตัวไหน
ทีมมันอะ ไอซองอารีนา
โอ้ย
เย้เห็นใกล้ๆแล้วสวยซองเซตแอร์เพย์อะ
ซอยนะ อ๋อ
สวยสวยพอดูใกล้ๆสวยเมื่อกี้เดินไปสบตามันครั้งหนึ่งแล้วไม่ก็ยิงผมร่วงอ่ะ
เฮ้ยไม่มันปีนไม่ขึ้นเดี๋ยวมีตัวแอบข้างบนอยู่
<laughs>
มาสินม พ่อนม
กูขอยืมปืนหน่อย
พ่อนมเก็บนมไปหมดแล้ววะ อ่ะพ่อนมสูดลึกๆเลย
นี่ไงปืนเอาโดไม่ได้
สูดลึกๆพ่อนมตายมึงดมควันอย่างนั้นมึงตายตายอย่างเดียวเพื่อน ตาย
<laughs>
อ้าวตัวหน้าเสือกเฉย ทีนี้อีกตัว
เอาไม่ทัน บ้าจริง
แอะจบซะแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็นะฮะไม่อยากให้ยืดเยื้อเกินไปก็เป็นว่ารีวิวกันของปากหอมคอเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับปืนลูกซองในซีรีส์ Skeleton นะก็เฉยๆนะแต่ผมชอบลักษณะการออกแบบมันนะว่าแบบมันดูเหมือนเลือดมันไหลออกมาจากอาวุธแต่ว่าสีเฉดสีโทนสีผมไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่มันเป็นแบบสีออกเลือดหมูแล้วก็สีออกน้ำตาลน้ำตาลแดงๆหน่อยมันดูขัดแย้งกันยังไงไม่รู้นะฮะก็แล้วแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะฮะสำหรับซีรีส์นี้ก็สามารถซื้อได้ในรูปแบบของไอเทมที่เป็นแพ็กเกจนะครับ นั่นแหละ นะ ถ้าเทียบเรื่องราคาอาจจะดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่มันถูกจับยัดเยียดมาคู่กับมีด Skeleton นะฮะแต่ถ้าใครชอบอยากสะสมก็ต้องจัดนะครับตามนั้นแหละแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมติดตาม Subscribe Channel เพื่อรับชมคลิปวิดีโอต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย